สวัสดีครับ วันนี้ได้รับของแล้วครับผม สั่งรอก สลิด Z1 นะครับผม ตัวนี้หมุนขวา จาก เออร์วินซีนะครับผม ครับแกะดูเลย งามบอกว่าเขาจะแถมไอ้นั่นมาด้วยนะครับผม แจกสายพี่ครับผมก็ผูกสายช็อค มาให้พร้อมตกเลย แต่ขาดขั้นครับผม <laughs> ตกว่าในแต่ขาดขั้นโอ้ แพ็คมาอย่างสวย แพ็คมาดีครับผม กันกระแทก โอเค กล่องสวย แจ๋ว มาทาน กล่อง ข้างในมีอะไรบ้างครับเนี่ย โอ้ นะครับ Z1 นะครับเนี่ย Z1 นะครับ เลยครับ นี่ครับโลโก้ Z1 รอบนี้จะอยู่ประมาณ 7.1 นะครับผม โอเคครับ ต้องลองดูครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผม ออกหมายเดี๋ยวเจอกันที่ หมายเลยนะครับผม เจ้าตัวนี้เจ้า Z1 เนี่ย จะใช้งานได้ดีขนาดไหน โอเค นี่กิโล นี่ครับ ไซส์สวยเลย โอเคครับผม กับกบยาง โอ้โห เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น สวยงามแล้วครับผม เนี่ย กับรอกตัวใหม่นะครับผม ของ Z1 ซาดิส Z1 โอเค เดี๋ยวเก็บปลากันครับผม กับเจ้าเหยื่อตัวใหม่กับรอกใหม่ ซาดิส Z1 เก็บปลา ขอเก็บปลาก่อนครับผม แต้มแรกมาแล้ว มานๆ ช่อนนา โดนขอหนึ่ง อยู่ นึกว่าไม่โดนเมื่อกี้ ว่าแต่บ่โดนได้เมื่อกี้นี่ <laughs> อันนี้สีเขียวนะครับ เสียว โอเค ลงไป นี่ครับผม กับยางตัวใหม่ กับวันนี้ออกมาเทสรอกด้วยครับผม เทสรอก เทสรอกซาดิสครับผม Z1 ONC นะครับ โอเคครับผม นะครับ โอเคครับ ตามแต้มต่อ กับรอก ONC นะครับผม Z1 เทสรอกใหม่ โอเค รอกตัวนี้เขาจะแถมสาย PE มาให้ด้วยครับผม กับผูกสายหน้ามาให้ กับเงื่อน จีน็อกอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> บอกว่าถืกดอก โอเค ตามแต้มต่อ ดู ดูเห็นไหมครับ จะหลุดไหมเนี่ย จะหลุดไหมเนี่ย ใส่บักเอฟเลย เห็นไหมครับ ใส่สวยเลย น่าจะ ใส่บักเอฟเลย โอเคครับ เก็บปลาก่อนครับ ใส่โล่ ใส่โล่ นะครับ ให้ดูยางรถ <laughs> เท่ากับยางรถเลย โอเค เก็บปลาก่อนครับ ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม โอ้โห จะกบยางตัวใหม่ครับผม สีเขียว ใบหลิวคู่นะครับผม นะครับ ยังไม่ได้ดัดใบหลิวเลย โอเคครับผม จะตามแต้มต่อนะครับเนาะ แต้ม2นะครับผม แต้ม2ไซโล <laughs> โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม กับกบยางนารัน ตัวนี้มาเทสรอกใหม่ด้วยครับผม กับเจ้าแซดวัน ของนาเว่นนะครับ แกจะแถมสาย PE มาให้ด้วย และผูกสายหน้ามาให้ด้วย โอเคครับผม ตามแต้มต่อครับผมพี่น้อง มันๆครับมื้อนี้ ครับ เก็บยอดผักกระเสกนี่ไป กินกับป่นเนาะ เกี่ยวป่น ป่นปลา <laughs> ได้ปลาแล้วก็สิ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังครับผม แต่ก็เก็บผักไปก่อน งามงามครับผม ครับ เบิดแต่แนวกินดอกค่ะ ออกมาข้างนอก แม่นบ่พี่น้อง จวดจวด ไปผักแก้วแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ โอเคครับผม ส่ำนี้แหละ เดี๋ยว จะคอยติดตามผลงานกันต่อนะครับเนาะ ก็สิได้แต้มเพิ่มอีกบ่ ถ้าบ่ได้เพิ่มก็สิอวยกลับครับผม โอเคครับผม ไป หาแต้มกันต่อ มันไง ใส่แว่น <laughs> ใส่แว่นก็โดนครับ โดนเต็มเต็ม ครับ ใส่แว่นก็โดนครับ แต้ม3ครับ เดี๋ยวตอนนี้จะปล่อยแล้วครับผม จะปล่อยนะครับตอนนี้แต้มนี้ ไป โอเค ไปตามแต้มต่อครับผม กลับบ้านนะครับผม ตีกลับบ้านนะ หมายคลองครับผม น้ำลงแล้ว เดี๋ยวย้ำอีก เดี๋ยวแวะตีไปเรื่อยครับผม ตอนนี้น้ำลงแล้ว ฟู่เลยหมายแรก ไม้แรกเลยครับผม งูหลุด โอ้โห ไม่ฝังนะเนี่ยโอ้ดู น่าจะโดนใบหลิวครับผม ไม่ได้ส่งเลย <laughs> ไม้แรกเลย ครับ ปลาหมอเยอะเลยครับผมปลาสลิดด้วย เดี๋ยววันหลังจะมาจัดการ กลับแล้วครับผม จะตีเลาะๆไปเรื่อยๆแล้วก็กลับครับผมได้3แต้ม ปล่อยไปตัวหนึ่งครับผมตัวเล็กโอเคครับผมไปกลับกัน ตีเลาะๆไปเรื่อย